โอ้ มันจะเกี่ยวไหมวะ จะมีไหมนะ ดีจัง ตัวอยากได้เหมือนกันนะ เฮ้ย ว่าละมันต้องไม่มี มันกันแล้วครับคราวนี้ มาไม่ต้องถามฮะเล่นเคาน์เตอร์โกไม่ต้องมาทำอะไรนะฮะ มา ปลดล็อกบรรจุภัณฑ์นะฮะอันนี้ผมมาเล่นกล่อง อะไรวะไม่รู้ Break Out นะ กล่องนี้นี่ต้องทำใจนะครับว่า ของนี่สวยสวยนะฮะ ไปช่วยตัวเองหรือเปล่านะฮะมาถึงของฟ้ามันสวยสวยแล้วดูแต่ละชิ้นสิ ถ้าได้มาจะร้องไห้นะฮะหลายกล่องแล้ว ที่เปิดไปไม่ได้มีดนะ กล่องนี้ผมต้องมาแล้วล่ะ มีด จงลอยมาข้าซะ เอาละครับจากไสยศาสตร์ฮะอี part ที่แล้ว <laughs> อะไรนะ ปืนอะไรวะนี่เหรอ โอเค เอา กระตุกนิดหน่อยนะฮะ frame rate ตก ยังไม่ได้ไปยิงใครเลยเนี่ย ติดตั้งไว้ทำหาอะไรก็ไม่รู้ มันปืนอย่างเงี้ยนะฮะ ต้องทำใจอ่ะ เราบรรยายสรรพคุณของมันมาเยอะละ <coughs> เอาละด้วยพลังแห่งจิตวิญญาณฮะคำทำนายวันนี้นี่สำหรับ ดวงวันเสาร์ที่12นะฮะพฤศจิกาวันนี้แหละผมเปิดที่เสาร์12นะ วันนี้อย่ามัวแต่รีรอเวลาอยากทำอะไรให้รีบลงมือทำหากสิ่งนั้น ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนแก่ใคร นะผมอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะนะฮะคำทำนายยังบอกไว้เลย ด้วยพลังแห่งการคิดครั้งเดียวของข้าขอให้ข้านี่แหละ ไอ้ผู้ถือของมีดในบรรดาเพื่อนทั้งหมดเถอะ สะบัดหน้าหนีนี่คุ้มไหม ไม่สดครับโอ้โห <laughs> ลุ้นลุ้น เฮ้ยไม่ได้ เฮ้ยไม่เปิดนะลีลาอะไรวะโอเค ผมนี่แหละ ใช้จิตวิญญาณผมนี่แหละต้องได้มีด ใช้มีดอีเนี่ย เอาครับผมนี่หลับตารอดูผลงานเลย ไอ้ซ่า เฮ้ย โอ้ ตังกูฮะหมดไปกับไอ้เหี้ย
Hello from the other side. I must have called a thousand times
ปืนกระจอกกระจอกครับผมโอ้ยจริง โอ้ยแหม เย็ดเค ไม่ไหนวะเปิดได้เมื่อกี้ไปไหนแล้ว อ้าวนี่ไงได้มาแล้วนะฮะอ้าวเหมือนจะเคยมีนะอ๋อเป็นหลอมแล้วเหรอ หลอมแม่งเลยไอ้สัตว์ อ่ะ เดี๋ยว หลอมปืนแถอีกสักรายการดีไหมมีปืนหลอมไหม StatTrak เหรอมีสักกี่กระบอกวะ มันก็มีอยู่บอกเดียวอะกระบอกเดียวเองเหรอ ไม่มั้งผมว่าน่าจะมีหลายอยู่อะมีเยอะอยู่ เวลาเราใช้ปืนแบบนี้เราก็ต้องเอาปืนตระกูลเดียวกันหมดเลยใช่ไหม เออใช่วะมันโดนใช้งานไปหมดละอ๋อ โอเค เดี๋ยวหลอมปืนดีกว่าเอา